สอนมายากลในวงเหล้า ทริคแกล้งคนเมากินเหล้าฟรีตอนที่ 29 มาแล้วครับ รายการที่ทุกคนรอคอย สอนทริคง่ายๆ ให้นำไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆได้ ทริคนี้บอกเลยว่าเป็นทริคแกล้งคนเมาโดยแท้นะครับ ขอให้หาเหยื่อ <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ หาอาสาสมัครนะครับ <laughs> ผู้ร่วมสนุกที่ดูแล้วเมาจัดๆในวงเลยนะครับ อุปกรณ์มีแก้ว 2 ใบนะครับ แก้วน้ำที่เป็นทรงสูงสักหน่อยแบบนี้นะครับ แล้วก็น้ำนะครับจำนวนหนึ่งที่เติมในวงเหล้ามันหาได้อยู่แล้วนะครับ วิธีการเล่นก็คือเราจะบอกเพื่อนไอ้ที่ดูแล้วเมาจัดๆนะ เฮ้ย มึงเชื่อเปล่า คนเราเนี่ยนะไม่สามารถที่จะเอาแก้ววางไว้บนหลังมือแบบเนี้ยพร้อมกันได้สองมือโดยที่น้ำไม่หก เราเติมน้ำลงไปในแก้วสักหน่อยนึงนะครับ เพื่อนมันก็จะบอกว่า ไอ้ ทำไมวางไม่ได้วะ ไม่จริงหรอก มันวางได้แต่น้ำมันจะหก มันวางไม่ได้จริงๆ มึงอาจจะไม่รู้ เพื่อนบอกว่า โอ๊ย มันเป็นไปไม่ได้ บอกว่า เออ ถ้ามึงทำได้เดี๋ยวกูให้มึง 20 บาทเลย แล้วก็เนี่ยเอาวาง 20 ไว้ตรงนี้นะครับ เราบอกว่า เอ้ย แล้วกูจะวางได้ไงวะ เดี๋ยวกูวางให้ แล้วคุณก็เอาแก้วเนี่ยวางให้เพื่อนทำมือแบบนี้นะครับ วางไว้บนมือหลังมือของเขาทั้งสองอะ เพื่อนมันก็จะบอก เอ้ย มันซ้ายหน่อย ขวาหน่อย มันจะไม่ได้ balance นะครับ แต่เนี้ยผมทำให้ดูได้แค่ทีละครั้งนะ <laughs> ทำให้ดูสองมือไม่ได้ ทำยากนะครับ สมมติว่าเราทำมือเนี้ย อีกมือมันไม่ว่างไง เพราะผมอยู่คนเดียวเนี่ย วางแบบเนี้ย แล้วเติมน้ำลงไปด้วย ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ามันวางยังไง จริงๆ มันต้องมีคนช่วยวางไง ผมอยู่คนเดียว วางแบบนี้นะครับ ไอเนี้ยไม่เติมน้ำนะ ก็ยังแย่เลยนะครับ พอเติมน้ำลงไปแล้วอ่ะ บอกว่า เอ้ย มึงอยู่อย่างเงี้ย ถ้าน้ำไม่หกก็สามารถที่จะเอาเงินกูไปได้เนี่ย อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ต่อให้ไม่มีน้ำนะ มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ไอ้วางอะมันวางได้อะ แต่ <laughs> เพื่อนมันจะขยับมือไม่ได้นะครับ ถ้าขยับมือปุ๊บ น้ำในแก้วมันก็จะหก ถ้ามันแก้วไม่มีน้ำ ขยับมือปุ๊บแก้วมันจะแตกนะครับ เนี่ยคือทำอะไรไม่ได้เลย ต้องอยู่อย่างเงี้ยตลอดไป ตอนนี้เพื่อนคุณจะติดสองสถานะละ นอกจากเป็นไอ้ขี้เมาแล้วยังจะเป็นไอ้โง่ด้วยนะ <laughs> ที่เอาไปแกล้งเพื่อนเนี่ยแบบโอ้ฮากันกลิ้งนะ มีเพื่อนคนหนึ่งฮาล้มกลิ้งก็ส่างเมาเลยนะ เฮ้ย มึงมาช่วยกูหน่อย กูขยับไม่ได้นะ <laughs> เอาไปเล่นให้สนุกครับ